ตอนนี้ ได้เวลาเดินจงกรม ในภาคค่ำ ของโครงการงานปฏิบัติธรรมณวัดบุผาง ตำบลหนองเมธี อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ถิ่นช้างใหญ่ นะ ก็อาตมาภาพพระครูปลัดมานพสมัยโต ได้มาเข้าโครงการร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ได้น้อมนำน้ำ หลายแพ็คปัจจัย หลายบาทมาร่วม วันนี้วันแรกยังไม่ได้บวช ศีลแปดนะ ก็รออีกสักครู่หนึ่ง นะก็ถือว่าเป็นบุญญาบารมี ครั้งหนึ่ง ที่อาตมาภาพได้สร้างประโยชน์ให้กับตนเอง และ คนอื่นด้วยบารมีธรรม อะไรก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่าจิตใจเราสงบ เนาะ สงบแล้วจะพบสุข อาตมาเชื่อคนทุกคนที่เกิดมาบนโลกนี้ มีทุกอย่าง นะบางคนก็มีไร่นาวัวควาย แต่สิ่งที่ไม่ได้คือความสงบใจ ของชีวิต นะสงบแบบเยือกเย็นนะ จากขั้วหัวใจด้วยบารมีธรรม ก่อนที่จะทำวัดสวดมนต์เย็นก็จะเดินจงกรมเพื่อ คลายเส้น กำหนด รู้ เดินนับเท้า นั่งนับท้อง จ้องมองที่ลมหายใจ มีการเคลื่อนไหวอย่างมีสติ ชีวิตที่ผ่านมาอาจจะเจอปัญหามากมาย เยอะแยะกันเป็นกันเปียน้อยใหญ่ แต่นั่นคืออดีตที่ผ่านมา หลายเรื่องหลายราว ที่ประดังเข้ามาทั้งเรื่องดีและเรื่องร้าย เราก็ปฏิเสธทุกเรื่องไม่ได้ แต่เราพยายามที่จะละทิ้งอดีตที่ผ่านมา อย่าเอาอดีตมาทำลาย ปัจจุบัน บางคนก็ กินไม่ได้นอนไม่หลับ ถูกเขาหลอกเขาลวงบ้าง ถูกปัญหามากมาย นะ เขาทำให้เจ็บช้ำน้ำใจ มาเริ่มต้นใหม่ <coughs> โดยการ ประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ใครว่างใครสะดวกเด้อ มาร่วมกันสร้างร่วมกันทำ โดยการนำของท่านพระครู พิสารพัฒนาวัฒนุวัฒน์เจ้าวัดวัดอีสานพัฒนา นะท่านก็ว่างก็วิ่งไม่ใช่วิ่งนะขี่รถมา ก็มาสมาอยากจะมาร่วมเพราะทุกอย่างบางครั้งเราได้ทุกอย่าง แต่สิ่งไม่ได้คือความสงบใจ สุขอื่นจากความสงบไม่มี ก็หาความสงบสุขให้กับชีวิตของตนเอง โดยไม่ต้องมีใครมาบีบคั้น โดยไม่ต้องมีใครมาบีบบังคับให้ทำนะ นี่เจ้าหน้าที่คณะกรรมการญาติโยม โยมที่บริจาคน้ำ บางคนก็ร่วมบริจาคน้ำปานะข้าวต้มในตอนเช้าตอนค่ำก็หลายคนบางคนก็เป็นเจ้าภาพน้ำไป แล้วก็สายบุญพระครูปลัดโยมลมเรือถนอมเด้อ โยมขมเมาเพชรนวล โยมจวบคาแค ร้านจวบคาแคอำเภอละหันทราย นะเมื่อวันถวายพันหนึ่งมาคุณชัชดาวันอรุณประดุงศักดิ์ พร้อมคณะ เจ็ดร้อยคุณซ้อนศิลป์สุวรรณพงษ์ห้าร้อยบาทคุณพิมนภา แก้วเอกห้าร้อยบาท ซ้อนศิลป์ห้าร้อยบาทคุณ อมรรัตน์ นะจากสวิตเซอร์แลนด์เขียนยังไม่ถูกเขียนผิดเนาะก็ภัยลบลบไม่ได้ นะ ก็ ส่วนน้ำก็จากบ้านน้องแสงก็เขียนชื่อไม่หมดโยม จากบ้านกระโดนนะก็รวมคณะน้ำ น้ำดื่มนะ ก็มีหลายวันด้วยกันโยมใครที่จะเป็นเจ้าภาพสายบุญพระครูปลัดแล้วก็แจ้งความจำนง นะ ส่วนตักบาตรทุกวี่ทุกวัน เอาละ งานปฏิบัติธรรมประจำปี ประจำตำบลปีที่สิบสาม ณ วัดบุรพาราม บ้านบุผาง หมู่ที่สาม ตำบลหนองเมหนองเมธี อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์นะ พระครูก็ได้ อัดคลิปแล้วก็ โพสต์รายชื่อเรียงนามเจ้าภาพจากนู่น อำเภอประโคนชัย อำเภอละหันทราย ส่วนพระครูเองก็มาร่วมปฏิบัติธรรม เดินได้สองรอบเมื่อกี้ขอโอกาสไลฟ์สด นอนที่จะทำวัดสวดมนต์เย็น ก็ใช้เวลาอีกประมาณสองชั่วโมงนะ สองชั่วโมงก็ มันคุ้ม คุ้มค่าโยม อย่าคิดว่าเสียเวลา ขอให้ใจสงบมันคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม เชื่อธรรมานะ เนาะ อย่างน้อยได้ใจ พระคุณเจ้าได้ใจโยม <coughs> นี่ได้ทำเวลาได้เวลา รับศีลแปดแล้วก็ทำวัดสวดมนต์ร่วมคณะ อาสาธุสาธุ